ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ คาดการณ์สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ช่วงวันที่ 6-10 มกราคม 2568 มีแนวโน้มสูงขึ้นในกรุงเทพและปริมณฑล โดยเฉพาะพื้นที่ด้านตะวันตก เนื่องจากมวลอากาศเย็นจากด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้อากาศนิ่ง และฝุ่นไม่สามารถระบายออกไปจากพื้นที่ได้ ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้สั่งการให้กรมควบคุมมลพิษ ยกระดับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พร้อมแจ้งเตือน 15 จังหวัดงดเผา และเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนร่วมกันป้องกัน ทั้งในพื้นที่เมือง เกษตร และป่า เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง ทั้งนี้ทุกคนสามารถตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน ติดตามข้อมูลข่าวสาร การคาดการณ์คุณภาพอากาศ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Air4 Thai หรือแฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ